ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ซอมบี้เชื้อราได้แพร่กระจายในโลกใบนี้ไปมากกว่า ห้า ปี มนุษย์ที่ยังมีชีวิตรอดมีกันอยู่เหลือน้อยมากๆ ชุมชนแจ็คสันน่าจะเป็นเมืองเดียวที่เรารู้ในตอนนี้ ว่ามีระบบความปลอดภัยที่แข็งแกร่งที่สุด ปลอดภัยจากพวกซอมบี้เชื้อราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม พวกเขาคอยให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิตกันอยู่ตลอด ในแถบเทือกเขาน้ำแข็ง โดยที่ตนเองก็หารู้ไม่ว่าภายใต้แผ่นน้ำแข็งเบื้องล่างนั้น มีปริมาณซอมบี้เชื้อรามากขนาดไหน ที่กำลังรอการฟักตัวอยู่ ยังไม่รวมถึงกลุ่มคนนิรนามที่ตั้งใจว่าจะโจมตีที่นี่เพื่อล่าใครบางคน ทีนี้เลยครับชะตากรรมของคนในเมืองเมืองนี้จะมีจุดจบลงอย่างไร สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์ชื่อดังอย่าง The Last of Us ซีซั่นที่สองใน อี พี ที่สอง ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ ในตอนที่แล้ว หลังจากที่กลุ่ม Firefly ที่นำโดยแอบบี้ได้เจอเข้ากับชุมชนแจ็คสันที่พระเอกนั้นอาศัยอยู่ ตอนแรกพวกเขาก็ต่างคิดกันว่าชุมชนนี้ครับน่าจะอยู่กันเล็กๆ มีแค่เต็นท์ไม่กี่เต็นท์หรอก แต่พอตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อสังเกตการอีกรอบเนี่ย ผลมันกลับกลายเป็นว่าเมืองที่พระเอกนั้นอาศัยอยู่ มันโคตรใหญ่เลยยังกับป้อมปราการชัดๆ พวกเขามีระบบป้องกันที่ดีมาก มีป้อมสอดแนมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอยผลัดกะกันแบบไม่พัก รวมไปถึงหน่วยลาดตระเวนครับ ระบบไฟฟ้าครบวงจรเลย ปัญหาก็คือประตูทางเข้าเมืองใหญ่ทั้งสี่ประตู มีหอคอยพลติดอาวุธอยู่ขนาบข้าง อาวุธแบบครบชุดจัดเต็ม เวรยามมีการคาบเกี่ยวกันตลอดแทบไม่มีช่องโหว่ นี่ยังไม่รวมหมาครับที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้ ถ้าพูดกันตามตรงที่นี่ไม่สามารถบุกเข้าไปได้อย่างแน่นอน แอบบี้เองก็เริ่มกุมขมับแล้วสิ คือคนเดียวที่เธอต้องการก็คือตัวของโจพระเอกของเรื่อง คนอื่นในเมืองเธอแทบไม่สนใจด้วยซ้ำ แอบบี้ก็เลยเสนอแผนการแรกก็คือ เราไปจับตัวพวกลาดตระเวน มาเค้นเอาตำแหน่งของโจในเมืองกันดีไหม แล้วแอบลักลอบเข้าไป แต่เพื่อนในกลุ่มเองก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเราจับพวกลาดตระเวนมา นั่นก็หมายความว่าพอเราได้ตำแหน่งของโจแล้ว เราก็จะไม่สามารถปล่อยพวกนั้นไปได้ สุดท้ายก็ต้องส่งไปตุยอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วพอทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาต้องการแค่ตัวโจมารับกรรมเพียงแค่คนเดียว คนอื่นไม่ต้องยุ่ง พวกเขาก็เลยมีความจำเป็นต้องคิดแผนการใหม่ บอกได้เลยว่าในช็อตนี้แอบบี้สู้ไม่ถอย แต่ไม่ใช่กับพี่หนวดประจำกลุ่ม ที่เขาพอเห็นขนาดไซส์ของเมืองแล้วเนี่ย ก็แทบอยากจะถอดใจในทันที การไปต่อในตอนนี้อาจจะทำให้ทุกคนในกลุ่มต้องเดี้ยงกันหมด ซึ่งแอบบี้เองก็ขออาสา จะไปสอดแนมข้างบนภูเขาหน่อยละกัน เพื่อหาเบาะแสต่างๆเพิ่มเติม บอกได้เลยว่าอากาศภายนอกนั้นค่อนข้างหนาวมาก เพราะในวันนี้พายุหิมะกำลังเริ่มก่อตัว ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเมืองแจ็คสันกันบ้าง เช้านี้ครับตัวของเจสซี่เพื่อนของนางเอก ได้มีการชวนตัวเธอไปลาดตระเวนในรอบสายด้วยกันหน่อย ซึ่งเอลลี่เองก็ตอบรับคำเชิญแต่โดยดี ซึ่งเธอเองก็สังเกตเห็นว่าเช้านี้ครับคนในเมืองดูวุ่นวายกันไปหมด ไม่รู้ว่าเพราะอะไรกันหรือเปล่า เจสซี่เองก็เลยตอบกลับไป ว่าเมื่อเช้าเนี่ยสภาเมืองของเราได้มีการประกาศแจ้งเตือนว่ามีการพบเห็นพวกผู้ติดเชื้อก่อตัวกันนอกเมืองครับสภาพเนี่ยเป็นแผ่นน้ำแข็งแข็งโป๊กพวกมันต่างทำตัวให้เหมือนกับฉนวนความร้อนคอยปกป้องซอมบี้เชื้อราที่อยู่ภายใต้ดินให้มีความอุ่นที่มากพอในการดำรงชีวิตต่อได้ซึ่งถ้าสภาเมืองประเมินไม่ผิดข้างล่างแผ่นน้ำแข็งซอมบี้นั่นอาจจะมีซอมบี้เชื้อราขั้นต่ำเนี่ยประมาณสามสิบตัวหรือไม่ข้างในนั้นอาจจะมีมากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้พอสภาเมืองได้เอาเรื่องนี้ครับมาผสมรวมกับเรื่องที่ซอมบี้ฉลาดที่เอลลี่เอามารายงานเมื่อ อี พี ก่อนทุกคนก็เลยขวัญผวากันไปหมดเกรงกลัวว่าอาจจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นมาอะไรแบบนั้นซึ่งเอลลี่เองก็ไม่ลืมจะถามเจสซี่ถึงตัวของดีน่าด้วยว่าเช้านี้ดีน่าไปด้วยหรือเปล่าเจสซี่ก็ตอบกลับไปว่าดีน่ากับโจออกไปลาดตระเวนวันนี้เป็นกะแรกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วตัดกลับมาที่ทางฝั่งของทอมมี่กันบ้างน้องชายของพระเอกในวันนี้เองเขาได้มีการจัดประชุมใหญ่ภายในเมืองเพื่อเตือนภัยถึงมาตรการฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นทุกเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินเสียงระฆังหรือไม่ก็พลุไฟขั้นตอนแรกก็คือพาคนแก่และเด็กไปหลบที่ชั้นใต้ดินก่อนปิดกั้นตนเองเอาไว้จนกว่าที่การต่อสู้จะจบลงส่วนคนหนุ่มสาวที่มีกำลังวังชาต้องพากันขึ้นชั้นบนหยิบอาวุธให้พร้อมเพื่อเตรียมการต่อสู้หากว่าซอมบี้เชื้อราบุกเข้ามาข้างในเมืองได้จริงเนี่ยสถานที่ที่อันตรายที่สุดก็คงไม่พ้นถนนทุกคนจะต้องหาที่สูงในการยึดมั่นเอาไว้โจมตีพวกซอมบี้จากข้างบนซึ่งทอมมี่เองก็พูดทิ้งท้ายว่าใครที่มาฟังประชุมในครั้งนี้ก็ช่วยกระจายข่าวบอกกับชาวบ้านที่เหลือด้วยเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและแล้วเราก็ถึงเวลาที่เอลลี่กับเจสซี่จะต้องออกไปลาดตระเวนในรอบสายทว่าทั้งคู่เองก็สังหรณ์ใจไม่ดียังไงแปลกๆเพราะว่าพายุหิมะครับก่อตัวหนักขึ้นมาทุกทีในขณะที่ทางฝั่งของแอบบี้เองก็เริ่มจะทนต่อความหนาวไม่ไหวเตรียมพร้อมจะย้ายก้นกลับไปในอาคารแต่ทว่าในตอนนั้นสายตาของแอบบี้ก็ดันเหลือบไปเห็นม้าของหน่วยสอดแนมแบบพอดีที่มากันสองตัวแอบบี้เองก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปสังเกตการอย่างใกล้ชิดและหาโอกาสในการจู่โจมเท่าที่ทำได้เพื่อชิงความได้เปรียบกลับมาทางฝั่งเราทว่าในตอนนั้นเองพายุหิมะก็เริ่มจะพัดกระหน่ำมันก็เลยทำให้ทางฝั่งของทอมมี่ในเมืองแจ็คสันขาดการติดต่อกับหน่วยลาดตระเวนของทางฝั่งพระเอกในทันทีเพราะว่าพวกเขาอยู่ค่อนข้างไกลและพายุหิมะค่อนข้างโหมกระหน่ำทอมมี่เองพยายามจะเรียกทุกหน่วยลาดตระเวนให้กลับมาที่เมืองก่อนตั้งหลักจนกว่าที่พายุจะหายไปทางฝั่งของนางเอกกับเจสซี่ที่ไปไกลระดับหนึ่งก็ยังไม่ขาดการติดต่อซะทีเดียวได้ยินคำเตือนจากทางฝั่งทอมมี่แต่ทว่าตอนนี้ครับพายุมันโหมหนักเกินไปเกินกว่าที่เขาจะขี่ม้ากลับไปยังเมืองได้ก็เลยขอพากันหลบในอาคารก่อนละกันจนกว่าที่พายุจะซาลงส่วนทางฝั่งของแอบบี้เองก็ไม่ได้ลดละความตั้งใจของเธอแต่อย่างใดเธอพยายามจะปีนลัดเลาะไปตามหุบเขาเพื่อคอยสอดแนมไอ้หน่วยลาดตระเวนสองคนนั่นว่ามันไปถึงไหนกันแล้วแต่ทว่าสุดท้ายแอบบี้เองก็พลาดท่าเธอร่วงตกเนินผากลิ้งลงไปนอนกองกับพื้นแต่โชคดีที่ว่าพื้นมันเป็นหิมะแอบบี้เลยไม่ได้รับบาดเจ็บสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่โชคร้ายที่สุดสำหรับตัวแอบบี้ก็คือพื้นน้ำแข็งที่เธอกำลังเหยียบอยู่ในตอนนี้มันคือแผ่นน้ำแข็งซอมบี้เชื้อราที่เริ่มจะแตกร้าวเพราะแรงกระแทกของแอบบี้เมื่อสักครู่นี้เธอเองคิดในใจ ชิบหายแล้วกู และไม่นานหลังจากนั้นไอ้พวกแผ่นซอมบี้เชื้อรา มันก็ระเบิดออกมากลายเป็นพวกซอมบี้ที่อยู่ภายในเบื้องล่าง ซอมบี้เชื้อราที่มีชีวิตครับ พร้อมกำลังวังชาแบบเต็มร้อย ส่วนปริมาณของพวกมันก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะไม่อาจจะประเมินได้ มันเยอะจริงๆ สิ่งที่แอบบี้ทำได้ในตอนนี้ก็คือวิ่งสับตีนแตก ที่เธอนั้นห้ามหยุดวิ่งและสะดุดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะไม่งั้นแอบบี้ตุยแน่ แอบบี้เองรีบเข้าไปวิ่งหลบในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่พอจะมีกำแพงในการกั้นพวกซอมบี้อยู่ได้บ้าง ในขณะที่พวกซอมบี้เชื้อราครับมันก็แห่กันมาแบบติดๆ ปริมาณตอนนี้น่าจะนับพันตัวเข้าไปแล้ว และจำนวนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้กำแพงหรือว่าสิ่งกีดขวางต่างๆ ก็แทบจะขวางพวกมันไม่ได้เหมือนกัน เพราะปริมาณที่เยอะขนาดนี้กำพงกำแพงเนี่ยไม่เหลือครับ มันพังได้หมด อีกเพียงไม่กี่อึดใจซอมบี้ก็แทบจะกัดไปที่ตัวของแอบบี้ได้สำเร็จแล้ว จนกระทั่งเสียงปืนปริศนามันก็ได้ดังขึ้น ลูกตะกั่วได้ทะลุหัวของซอมบี้เชื้อราต่อหน้าต่อตาของแอบบี้ และคนที่ช่วยชีวิตเธอไว้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นตัวของโจ พระเอกของเรื่องนั่นแหละทว่าในตอนนี้ครับทั้งคู่ยังไม่รู้จักซึ่งกันและกัน เพราะต่างไม่เคยเห็นหน้ากันเลย เพราะในตอนนี้ไม่มีใครสนใจตัวตนของใครอีกต่อไปแล้ว ต้องเอาชีวิตกันให้รอดก่อน โจได้พาแอบบี้เข้ามาหลบในโกดังหลังหนึ่งที่มีม้าของเขาผูกเอาไว้อยู่ ซึ่งถ้าประเมินจากประตูเหล็กแล้ว น่าจะกั้นซอมบี้ได้ระยะหนึ่งก่อนที่มันจะพังเข้ามาเพียงพอที่เราจะคิดแผนการต่อไปได้ ดีน่าก็เลยพยายามจะถามโจถึงทางออก ว่าในตอนนี้โจ เรามีทางรอดทางไหนได้บ้าง ในวินาทีนั้นนี่แหละครับ ที่ทำให้แอบบี้ได้รับรู้ในทันที ว่าชายแก่ที่อยู่เบื้องหน้าเธอไม่ใช่ใครที่ไหน โจพระเอกของเรื่อง คนที่เธอตามหามาตลอด ห้า ปีที่ผ่านไป แต่ทว่าเธอยังคงเก็บอาการเอาไว้อยู่ ซึ่งโจในตอนแรกก็พยายามจะเสนอ เราขี่ม้ากลับไปทางเมืองกันดีไหม แต่บอกตามตรงว่าระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควร พายุที่โหมกระหน่ำขนาดนี้ ม้าเราไม่รู้จะทนไหวหรือเปล่า อันนี้ต้องวัดดวงเอาหน้างาน ซึ่งดีน่าบอกตามตรงว่านั่นไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่ แถมการอยู่ที่นี่ต่อก็ไม่ใช่ทางเลือกอีกด้วย มันก็เลยทำให้ในตอนนั้นแอบบี้ก็เลยเสนอหนทางใหม่ งั้นพวกเราขี่ม้าขึ้นเขากันดีไหมล่ะ เพราะว่าในตอนนี้กลุ่มของเธอได้มีการประจำการอยู่ที่ตึกร้างแห่งหนึ่งพร้อมกับอาวุธแบบครบมือ เพียงขี่ม้าไปไม่กี่อึดใจก็ถึงแล้ว โจกับดีน่าเองก็เห็นด้วยครับ ว่าตอนนี้เราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน และค่อยคิดถึงแผนการต่อไป มันก็เลยทำให้ดีน่าแอบคิดในใจ ไอ้โจเองเสร็จข้าแน่ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของทอมมี่ในเมืองแจ็คสันกันต่อ ในตอนนี้เขายังไม่ลดละความพยายาม จะวอวิทยุสื่อสารติดต่อกับทางฝั่งหน่วยลาดตระเวนของโจให้ได้ แต่ไม่ว่าติดต่ออย่างไรก็ติดต่อไม่ได้สักที สัญญาณมันขาดหายไปอย่างสิ้นเชิงเลย ในขณะที่ทางฝั่งเอลลี่กับเจสซี่ พวกเขายังพอรับสัญญาณจากเมืองแจ็คสันได้บ้าง ก็เลยรับรู้ถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน ว่าในตอนนี้ขาดการติดต่อกับทางฝั่งของหน่วยลาดตระเวนของโจ เอลลี่ครับก็เริ่มเป็นห่วงพวกเขาทั้งคู่ขึ้นมาในทันที นางเอกก็เลยตัดสินใจจะวางแผนกันกับเจสซี่ เพื่อขี่ม้าแยกกันไปคนละทาง ตามหาโจกับดีน่าให้เจอให้ได้ ในขณะที่ทางฝั่งของฝูงซอมบี้เชื้อราท่ามกลางพายุหิมะในตอนนี้ ประชากรของพวกมันครับก็น่าจะมีประมาณหลักหมื่นเข้าไปแล้ว จากตอนแรกที่พวกมันกำลังวิ่งไล่ตามม้าของโจกับดีน่ากันอยู่ พอพวกเขาขี่ม้าไปยังเนินสูงที่มากขึ้น จู่ๆพวกมันก็เหมือนจะเปลี่ยนเส้นทาง พวกมันพากันเลี้ยวไปทางเมืองแจ็คสันกันหมด เนื่องจากการที่ว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งในเมืองแจ็คสันที่กำลังขุดท่ออยู่ ได้เจอเข้ากับเชื้อราแบบพอดี มันเลยเป็นการระบุตำแหน่งถึงเป้าหมายต่อไปในการจู่โจมให้กับซอมบี้เชื้อราฝูงนี้ทีนี้แหละครับทุกอย่างก็บันเทิงเลยสิเพราะในจังหวะที่พายุหิมะกำลังถล่มทัศนวิสัยต่างๆก็ค่อนข้างแย่กว่าที่หน่วยสอดแนมจะสังเกตเห็นพวกซอมบี้เชื้อรากำลังเกาะตัวนอกกำแพงนับหมื่นกำลังวิ่งตรงดิ่งมาทางกำแพงเนี่ยพวกเขาเองก็แทบจะตกใจกันอย่างบ้าคลั่งเปิดเสียงระฆังเตือนกันแทบไม่ทันแต่โชคดีที่ว่าทอมมี่เองนั้นเพิ่งซักซ้อมประชาชนในเมืองมาเขาก็เลยสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างให้เป็นไปตามขั้นตอนแบบแผนที่วางแผนกันเอาไว้ทุกคนในเมืองต่าง standby ในจุดที่ตัวเองได้รับมอบหมายกันเอาไว้ซึ่งจุดแรกที่ทอมมี่ให้ความสนใจมากสุดในตอนนี้ก็คือจุดปะทะของพวกซอมบี้เชื้อราคือกำแพงเมืองเขาจัดการปล่อยถังน้ำมันนับหลายสิบลงไปจุดบริเวณที่เกิดการประทะตามด้วยการระเบิดถังน้ำมันเป็นเสี่ยงๆบอกได้เลยว่าวิธีการนี้สามารถจัดการกับซอมบี้เชื้อราได้จำนวนมหาศาลหลักหลายร้อยตัวเลยก็ว่าได้แต่อย่าลืมว่าพวกมันมีนับหมื่นหมื่นตัวกองพลซุ่มยิงจากดาดฟ้าก็เริ่มปฏิบัติงานตามเฟสสองพวกเขาระดมโจมตีใส่ซอมบี้เชื้อรากันแบบไม่พักไม่มีซอมบี้ตัวไหนสามารถบุกทะลวงกำแพงเข้ามาข้างในได้เลยแม้แต่ตัวเดียวสถานการณ์ทุกอย่างดูเหมือนว่าทางฝั่งมนุษย์จะกลับมาคุมเกมได้เพราะพวกเขาต่างเตรียมการป้องกันทุกอย่างมาเป็นอย่างดีจนกระทั่งมันก็ถึงจุดเปลี่ยนของการต่อสู้เมื่อกลุ่มซอมบี้เชื้อราเองก็งัดไม้เด็ดเปิดตัวเจ้าซอมบี้กลายพันธุ์ร่างยักษ์ที่มาพร้อมกับเกราะเชื้อรากระสุนแต่ละนัดครับไม่อาจจะยิงทะลุร่างกายของมันได้แถมพละกำลังของมันก็ยังมหาศาลอีกด้วยเคาะไม่กี่ทีครับกำแพงของเมืองแจ็คสันก็แตกออกเปิดท้ายกับพวกซอมบี้เชื้อราหลายพันบุกเข้ามาในกำแพงเมืองกันแบบบ้าคลั่งทอมมี่เองเริ่มแผนการในเฟสต่อไปคือการกระจายกำลังคนไปแต่ละจุดของดาดฟ้าระดมยิงพวกมันจากข้างบนในขณะที่ทอมมี่กับพวกอีกส่วนหนึ่งจะถือปืนไฟเพื่อรับมือกับซอมบี้เชื้อราอยู่ข้างล่างประเด็นที่น่ากลัวตอนนี้ก็คือไม่ใช่พวกไอ้ซอมบี้ลูกกระจอกหรอกปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้ซอมบี้กลายพันธุ์ร่างยักษ์ตัวนั้นถ้าหากว่าทอมมี่ปล่อยให้มันอาละวาดแบบนี้ต่อไปคนของพวกเราเอาไม่อยู่แน่เพราะว่าในตอนนี้แต่ละคนก็ต่างรับมือกันแทบไม่ไหวทอมมี่ก็เลยตัดสินใจเสียสละตนเองยิงปืนล่อเจ้าซอมบี้เชื้อราร่างยักษ์ให้ตามตนเองมาแยกตัวมันออกจากฝูงใหญ่บอกได้เลยว่าช็อตนี้ซอมบี้ยักษ์มันโกรธมากวิ่งตามไล่ทอมมี่แบบไม่พักทอมมี่พยายามจะลัดเลาะไปตามซอยต่างๆเพื่อให้การต่อสู้ครั้งนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งแต่ทว่าเขาก็ต้องพบกับความโชคร้ายที่ว่าไอ้เส้นทางที่ทอมมี่ดันวิ่งมามันคือทางตันแถมในตอนนี้ไอ้ซอมบี้ยักษ์ก็อยู่ต่อหน้าเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ถืออยู่ในมือครับมีเพียงแค่ปืนไฟที่บอกได้เลยว่าแก๊สนั้นก็มีจำนวนจำกัดสิ่งเดียวที่ทอมมี่พอจะทำได้ในตอนนี้ก็คือการยิงปืนไฟอัดไปที่ทางฝั่งของซอมบี้ยักษ์แต่ก็ดูเหมือนว่าไฟจะไม่สามารถทำอะไรต่อมันได้เลยแม้แต่นิดเดียวมันค่อยๆเดินก้าวย่างเข้ามาข้างหน้าอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทอมมี่ครับก็ยิงอัดมันแบบไม่พักแก๊สค่อยๆหมดเข้าไปทุกทีส่วนซอมบี้ก็เดินหน้าตั้งเข้ามาเรื่อยๆถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปยังไงทอมมี่ก็ไม่น่ารอดแน่สุดท้ายแล้วนั้นแก๊สในถังปืนไฟของเขาก็หมดลงทอมมี่ครับหยิบอาวุธชิ้นสุดท้ายก็คือปืนกระบอกเล็กพยายามยิงอัดไปที่ทางฝั่งของซอมบี้ยักษ์แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ระคายผิวเลยแม้แต่น้อยสิ่งเดียวที่ทอมมี่พอจะทำได้ก็คือการนั่งสวดภาวนาทว่าปาฏิหาริย์มันก็ดันเกิดเพราะว่าในวินาทีสุดท้ายนั่นเองซอมบี้เชื้อราร่างยักษ์มันก็ทนแผลบาดพิษไม่ไหว ล้มลงไปนอนกองกับพื้นเดี้ยงคาที่ต่อหน้าต่อตาของทอมมี่แบบพอดี ส่วนสถานการณ์การสู้รบในเมืองในตอนนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วง จนกระทั่งมาเรียเองภรรยาของทอมมี่ได้ตัดสินใจไปเปิดกรงหมาที่มีหมาล่าเนื้อจำนวนหลายสิบตัว เข้ามาช่วยสู้กับซอมบี้เชื้อราอีกแรงหนึ่ง ทางฝั่งของคนเองก็เริ่มกลับมาคุมเกมได้อีกครั้ง พวกเขาร่วมมือกันค่อยๆเก็บซอมบี้เชื้อรากันทีละตัว แล้วภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของโจแล้วก็แอบบี้กันบ้าง แอบบี้ได้มีการพาโจกับดีน่ามาทำความรู้จักกับสมาชิกคนในทีมของเธอ ในตอนแรกพวกเขาก็ต่างให้การต้อนรับโจอย่างอบอุ่น แต่พอแอบบี้ได้บอกทุกคนไปว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ เขานั้นมีชื่อว่าโจ สมาชิกกลุ่มไฟไฟแต่ละคนก็หน้าเหวอ พวกเขาจัดการจับดีน่าเป็นตัวประกันก่อนเลย ก่อนจะชี้ปืนไปที่ทางฝั่งของโจ ทำให้เขาไม่มีทางเลือก ต้องวางอาวุธลงแต่โดยดี บอกได้เลยว่าวินาทีต่อไปนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่แอบบี้จะได้สะสางหนี้แค้นที่มีต่อตัวของโจอย่างเป็นทางการ ซึ่งดีน่าที่เป็นคนนอกเนี่ยเธอไม่เกี่ยว ก็เลยสั่งให้ลูกทีมครับทำให้เธอสลบไปก่อนละกัน พอทุกอย่างเริ่มลงตัวเรียบร้อยแล้ว แอบบี้ก็เริ่มทำการสอบเครียดโจ โดยเริ่มจากการที่ว่าเธอถามโจว่าครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอกับกลุ่มไฟไฟคือที่ไหน โจก็ตอบไปว่าเซาเล็ก บอกได้เลยว่าภาพเหตุการณ์ในวันนั้น ยังติดตาตึงใจทุกคนอยู่ไม่หาย ไม่เว้นแม้แต่ตัวของโจเอง แอบบี้ก็เลยตอบกลับไปบ้าง ว่าสิ่งที่โจทำก็คือ การส่งทหาร สิบแปด นายกับหมอหนึ่งคน ไปคุยกับรากมะนาวในวันนั้น ประเด็นก็คือไอ้หมอหนึ่งคนคนนั้นเนี่ยเป็นหมอที่ไร้ซึ่งอาวุธ ไม่ได้มีท่าทีจะต่อสู้กลับแต่อย่างใด และคุณหมอคนนั้นคือคุณพ่อของแอบบี้ที่โจเองส่งลูกตะกั่วอัดหัวเขาแบบไร้เยื่อใยว่าแล้วครับแอบบี้ก็ยิงแสกขาโจแบบเต็มๆให้เขาล้มลงไปนอนกับพื้นด้วยความเจ็บปวด โจก็เลยตะโกนกลับไปว่านี่เองจะพูดพร่ำทำเพลงอีกนานไหมเนี่ยรีบมาจบมันซะ บอกได้เลยว่าแอบบี้ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอน นี่แค้นเธอเต็มสูบพร้อมจะระบายกับโจจนกว่าเธอนั้นจะพอใจ ในขณะที่สมาชิกในกลุ่มไฟไฟก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดนี้ของแอบบี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันดูใจร้ายเกินไป ก็แค่ส่งไอ้โจไปตุยก็พอแล้วมั้ง ไม่เห็นต้องทำกันถึงขนาดนี้ แอบบี้ไม่สนคำห้ามของเพื่อนเลยแม้แต่น้อย จัดการเล่นงานโจอย่างต่อเนื่อง เลี้ยงเขาไว้จนกว่าที่เธอนั้นจะพอใจ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเอลลี่กันต่อ ในตอนนี้พายุหิมะครับมันก็เริ่มซาลงแล้ว เอลลี่เห็นเปลวไฟที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน แสดงให้เห็นถึงการสู้รบที่เกิดขึ้น แต่เธอเองก็เลยจะตัดสินใจ เดินหน้าตามหาโจกับดีน่ากันต่อ จนก็เจอเข้ากับเบาะแสแบบเต็มๆ มันคือม้าสองตัวที่ผูกเอาไว้ที่เสาข้างหน้าตึก เอลลี่ก็ไม่รอช้าสิครับ ค่อยๆย่องเข้าไปในตึกแบบเบาๆ เพราะเธอได้ยินเสียงตุบตับยังไงข้างในแปลกๆบอกไม่ถูก และพอเอลลี่ได้เปิดประตูห้องหนึ่งเข้าไปเท่านั้นแหละ นางเอกได้เห็นภาพของโจถูกแอบบี้ซัดจนร่วง สภาพโจบอกตามตรงว่าดูไม่ได้เลยครับ เอลลี่ก็พยายามจะบุกเข้าไปด้วยความสามารถทั้งหมดที่เธอมี แต่พวกไฟไฟมันก็มีเยอะเกินไป พวกเขาสามารถคุมสถานการณ์ไว้ได้อยู่ จัดการกดเอลลี่ไว้กับพื้น โดยที่เธอไม่สามารถต่อต้านอะไรได้เลย สิ่งสุดท้ายที่เอลลี่ตะโกนบอกกับโจไปก็คือ โจลุกขึ้นมาซะ นายต้องเข้มแข็งเอาไว้ ในขณะที่แอบบี้ก็ใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่อง เอลลี่พยายามจะขอร้องแอบบี้ให้หยุดการกระทำของเธอซะ แต่แอบบี้ก็ไม่ยอมหยุด จนกระทั่งสมาชิกในกลุ่มไฟไฟบางคนเองก็เริ่มจะทนไม่ไหว กับภาพที่เห็นเบื้องหน้าก็เลยสั่งให้แอบบี้จบงานนี้ซะการกระทำของเธอมันเกินไปแล้วแอบบี้เองก็จัดให้จัดการปักไม้กอล์ฟที่หักเข้าไปที่ร่างของโจแบบเต็มๆเขาขาดใจแทบในทันทีต่อหน้าต่อตาของเอลลี่ครับที่เธอดูภาพนี้แบบตาไม่กระพริบก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นพวกไฟไฟก็ทำการเก็บข้าวเก็บของเตรียมย้ายก้นออกไปจากที่นี่เพราะทำภารกิจตนเองสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพวกเขาเองก็มีศีลธรรมมากพอครับจะปล่อยเอลลี่กับดีน่าให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปเพราะพวกเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนางเอกแต่สิ่งที่เอลลี่ตอบกลับไปให้ทุกคนในกลุ่มไฟไฟได้ยินก็คือไม่ว่าพวกเอ็งจะเป็นใครไม่ว่าพวกเอ็งจะมาจากไหนฉันให้สัญญาตรงนี้และตอนนี้เลยว่าฉันจะส่งพวกเอ็งทุกตัวไปคุยกับรากมะนาวมะขามมะยมมะหาอะไรก็ตามพวกเอ็งเจอแน่ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเมืองแจ็คสันในตอนนี้กันต่อหลังจากที่การเปิดศึกกับซอมบี้เชื้อราได้จบลงไปพวกมันนับหมื่นได้ถูกกำจัดไปเป็นที่เรียบร้อยสมาชิกในเมืองที่เหลือครับก็ต่างเก็บกวาดจัดการกับซอมบี้บางตัวที่ยังตุยไม่สนิททำให้สภาพของเมืองกลับมาเรียบร้อยอีกครั้งโดยในตัวของทอมมี่เองกับภรรยายังไม่รู้เลยว่าโจในตอนนี้ไม่อยู่กับพวกเขาอีกต่อไปแล้วเจสซี่นางเอกแล้วก็ดีน่าพวกเขาทั้งสามคนครับขี่ม้ากลับไปยังเมืองโดยพ่วงสัมภาระชิ้นหนึ่งติดท้ายรถม้าไปด้วยนั่นคือร่างไร้วิญญาณของใครบางคนพวกเราคงไม่ต้องสืบเขาคือโจนั่นเองแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน อี พี นี้ของ The Last of Us ซีซั่นสองได้จบไปประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเอลลี่ต่อไปครับเพื่อนๆยังจำกันได้ไหมครับว่าใน อี พี หนึ่งของซีซั่นสองเอลลี่นางเอกของเราทำตัวน่ารำคาญขนาดไหนเธอพยายามจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่โดยไม่สนคำเตือนคำห้ามของโจที่เป็นห่วงเธอมากขนาดไหนเลยแม้แต่น้อยความหวังดีที่โจมีให้กับเอลลี่มาโดยตลอดเธอกลับมองมันเป็นเรื่องไร้สาระและไม่ต้องการทำในสิ่งที่โจต้องการคล้ายๆกับว่าเธออยากยืนด้วยลำแข้งของตนเองอะไรแบบนั้นจนเราคนดูก็แอบหมั่นไส้อยู่ไม่น้อยว่าทำไมนางเอกมันเป็นแบบนี้วะแต่สุดท้ายครับพอในตอนนี้โจได้จากไปแล้วผมว่าเอลลี่คนเดิมคนที่ทำตัวน่ารำคาญเธอน่าจะเริ่มคิดได้แล้วแหละว่าสิ่งที่โจพยายามจะทำให้เธอมาโดยตลอดมันคือความรักและความห่วงใยมากขนาดไหนนี่แหละจะทำให้เอลลี่ได้เติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริงผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าใน อี พี ต่อๆไปของ The Last of Us Season สอง เราจะได้เห็นลุคใหม่ของเอลลี่กันอย่างแน่นอนแต่ประเด็นก็คือไม่มีโจอยู่แบบนี้เนี่ยการดำเนินเรื่องของซีรีส์จะไปถึงณจุดๆไหนมันจะยังน่าตื่นเต้นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าอันนี้น่าตามต่อมากๆเลยสำหรับผมครับในฐานะที่คนไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนก็แอบลุ้นตอนต่อไปอยู่ไม่น้อยว่าจะมีอะไรคอยมาเซอร์ไพรส์คนดูอย่างเรากันอยู่บ้างเพราะบอกตามตรงว่า อี พี สอง ของ The Last of Us ซีซั่นนี้เป็นหนึ่งในตอนของซีรีส์ในทุกเรื่องที่ผมเคยดูมาทั้งชีวิตเป็นตอนที่สนุกที่สุดแล้วใส่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยดูซีรีส์เรื่องใดก็ตามมาเลยเป็นตอนที่แบบว่าไม่รู้จะพูดเป็นคำพูดยังไงครับมันสนุกจัดๆอ่ะและมันเซอร์ไพรส์มันเต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งตื่นเต้นความรู้สึกทั้งเศร้าความรู้สึกทุกอย่างมันปนไปหมดกับไอตอนตอนนี้ตอนเดียวจนไม่รู้เลยว่าทั้งซีรีส์ทั้งซีซั่นเนี่ยจะมีมุกอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูอย่างเรากันบ้างไหมแต่บอกตามตรงเลยครับว่ามันต้องมีแน่เพราะการที่เขากล้าใส่สุดขนาดนี้มันน่าจะมีสุดได้ยิ่งกว่าซึ่งถ้าถามว่าทิศทางของเรื่องจะไปในทิศไหน บอกได้เลยครับว่าเอลลี่นางเอกของเราคงไม่อยู่เฉยในหมู่บ้านนี้ไปจนแก่เฒ่าแน่ เธอจะต้องตามหาไอ้กลุ่มกลุ่มนั้น ที่มันจัดการส่งโจไปคุยกับรากมะนาว และบอกได้เลยครับว่ามันต้องเดือดแน่ ใครที่รอฟัง อี พี ต่อไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองร้อย ไลค์ ถ้าถึงเมื่อไหร่ผมทำ อี พี ต่อไปกับเพื่อนๆได้รับชมกันในทันที แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าใน อี พี สาม สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบ สวัสดีครับ